เมื่อกี้พี่หมีเนี่ยเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ในป่า มีเรื่องเกี่ยวกับในป่าของพี่หมีไปแล้ว วันนี้ผมมีเรื่องในป่ามาเล่าให้ฟังเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องป่าที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องป่าที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา อ่า รู้หรือเปล่าว่าคนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าคนในสหรัฐเนี่ยจะไม่เชื่อเรื่องผีเลยหรือว่าถึงแม้ว่าจะไม่เชื่อก็จะไม่เคยเจอ อย่างหนังที่เราดูกันบ่อยๆทางโซนของเอ่อคนอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีหนังพวก Insidious ใช่ไหมพวกผีอะไรก็แล้วแต่ที่บางทีเราดูอ่ะเราก็เฮ้ยมันก็คล้ายๆกับของเราเหมือนกันนะ แต่ว่าเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย มันเกิดขึ้นในป่าที่หนึ่งในสหรัฐอเมริกา เขาให้ชื่อเรื่องนี้ว่าเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยเลิกตั้งแคมป์ไปเลย โอ้ชื่อเรื่องเขามาแบบนี้นะ อืมลองดูกันแล้วกันว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยเลิกตั้งแคมป์ในป่าไปเลย คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นๆครับเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอ่ะชอบที่จะไปตั้งแคมป์กับกลุ่มเพื่อนเขา ซึ่งกลุ่มเพื่อนเขาจะมีอยู่ด้วยกันสามคนรวมกับตัวผู้ชายคนนี้ด้วยเนี่ยเป็นสี่คนในทุกๆวันหยุดพักร้อนหรือว่ามีการหยุดยาวของที่ทำงานของแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีการนัดรวมตัวกันเพื่อที่จะออกไปตั้งแคมป์ในป่าไปล่าสัตว์บ้างไปตั้งแคมป์นั่งเมาท์มอยกันบ้าง ซึ่งผมไม่รู้ว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ย การล่าสัตว์หรือว่าการไปทำอะไรพวกนี้ไปยิงสัตว์ในป่าเนี่ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่านะ แต่ว่าเขาชอบที่จะออกไปล่าสัตว์ในป่า แต่เหตุผลจริงๆแล้วของการไปล่าสัตว์ในป่าเนี่ยคือมันเป็นเหตุผลรอง เหตุผลหลักๆเลยคือเขาอยากจะไปตั้งแคมป์ไปคุยกับเพื่อนฝูงมากกว่า แต่ว่าอยากจะหาบรรยากาศที่มันเงียบสงบแล้วก็หาบรรยากาศที่มันคุยกันแล้วมันสนุกอะไม่ต้องเกรงใจใครอะ ก็เลยเลือกที่จะไปตั้งแคมป์ในป่ากัน ทีนี้เขาก็จะไปตั้งแคมป์กันหลายต่อหลายครั้งก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ก็จะไปกันตามปกติไปยิงสัตว์ล่าสัตว์กันตามปกติ แต่ว่าเขาบอกว่ามีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งที่เขาไปตั้งแคมป์แล้วอ่ะทำให้เขาไม่กล้าที่จะไปตั้งแคมป์อีกเลยในวันต่อๆไปหรือว่าในโอกาสถัดๆไปเลิกตั้งแคมป์ไปเลย คือเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่นัดกับกลุ่มเพื่อนไปตั้งแคมป์กันในป่าในสหรัฐ แล้วเวลาเราตั้งแคมป์กันนะฮะ อย่างที่เรารู้กันคือเราก็จะต้องหาทำเลที่มันสามารถกางเต็นท์ได้หรือว่าเป็นทำเลที่มันดูแล้วปลอดภัยจากสัตว์ป่าใช่ไหม ซึ่งถ้าเป็นในประเทศไทยอ่ะส่วนใหญ่ก็จะนอนห้างกันก็คือจะขึ้นไปนอนบนต้นไม้มีการสร้างห้างสร้างอะไรกันถูกปะ แต่ว่าในสหรัฐเขาจะกางเต็นท์นอนกันแล้วก็จะจุดไฟกองหนึ่งไว้ที่บริเวณหน้าเต็นท์เพื่อที่จะกันสัตว์ป่าเนี่ยเข้ามาทำร้าย แล้ววันนั้นก็เป็นเหมือนทุกๆครั้งที่เขาอะไปตั้งแคมป์กันก็คือจะมานั่งอยู่หน้าเต็นท์ แล้วก็มาคุยกันสัพเพเหระกันตามปกติ ทีเนี้ยด้วยความที่เป็นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยด้วยความที่คุยกันเรื่องส่วนตัวแล้วอะ นอกจากเรื่องส่วนตัวที่เขาคุยกันอะมันก็ต้องมีพวกแบบเรื่องพวกผีปีศาจเรื่องอะไรลี้ลับลี้ลับในป่าเนี่ยคุยกันถูกไหม เขาก็เอาเลยขอสักครั้งนึง อยากจะเล่าไอ้เรื่องที่ตัวเองอะไปเจอกันมาในป่า ก็เลยนั่งล้อมวงกัน คนแรกก็เล่าว่า เชื่อไหมว่า ไอ้ตอนที่ฉันน่ะออกไปตั้งแคมป์กับกลุ่มเพื่อนของฉันน่ะ ฉันน่ะเจอเหตุการณ์แปลกๆเหมือนกัน คือวันนั้นน่ะฉันก็เดินเข้าไปในป่าเนี่ยแหละ แล้วก็กะว่าจะไปล่าสัตว์ป่าสักตัวหนึ่ง แต่เชื่อไหมว่าในระหว่างที่เดินไปอ่ะ ฉันไปเจอกวางตัวหนึ่งกำลังกินอาหารอยู่ พอฉันเห็นว่าเฮ้ยมันมีกวางอ่ะก็เลยเอาปืนขึ้นมาแล้วก็เตรียมที่จะเล็งไปที่กวางตัวนั้น แต่ในขณะที่ฉันกำลังเล็งปืนไปที่กวางตัวนั้นน่ะ ไอ้กวางตัวนั้นมันหยุดกินอาหาร แล้วมันก็ค่อยๆเงยหน้าจ้องมาที่ตาของฉันน่ะ ฉันก็จ้องมันกลับนะแล้วก็กำลังจะเหนี่ยวไกอยู่แล้ว แต่เชื่อไหม มันมีดวงตาของใครก็ไม่รู้อะอยู่ข้างหลังไอ้กวางตัวนั้นน่ะ แล้วก็เหมือนกับมันค่อยๆลอยออกมาจากข้างหลังกวางอะจากในป่าลึกอะ ค่อยๆลอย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 มา ซึ่งตอนนั้นฉันคิดว่าฉันตาฝาด แล้วบริเวณรอบๆฉันน่ะมันก็มืดไปหมดเลย ด้วยความที่ฉันอยากรู้ว่าไอ้ตาที่อยู่ข้างหลังอะมันคือมันคือตาของอะไร ฉันก็เลยเอากล้องที่ติดที่ลำปืนเนี่ยส่องเข้าไปที่กวางตัวนั้น ซึ่งมันจะเป็นกล้องคล้ายๆกล้องอินฟราเรดสีเขียวๆนะครับที่เอาไว้มองในความมืดอ่ะ ก็เลยมองผ่านเข้าไป สิ่งที่ผู้ชายคนแรกเห็นคือ ด้านหลังกวางตัวนั้นน่ะ มันมีดวงตาหลายสิบคู่มากๆอ่ะอยู่ข้างหลังกวางตัวนั้น แล้วไอ้ดวงตาดวงนั้นน่ะที่อยู่ข้างหลังอ่ะ มันเป็นกวางหมดเลย มันเป็นตาของกวางทุกตัวเลย เขาก็เลยเงยหน้าขึ้นมาจากกล้องอินฟราเรด มามองดูด้วยตาเปล่า แต่ว่าพอมองด้วยตาเปล่าอ่ะกลับเห็นกวางแค่ตัวเดียว แต่พอมองผ่านกล้องอ่ะจะเห็นกวางแบบเป็นสิบเป็นสิบเป็นสิบตัวอยู่ในกล้อง เขาก็เลยค่อยๆถอยหลังถอยหลังถอยหลัง แล้วก็วิ่งขึ้นรถออกไปจากป่าแห่งนั้นเลย เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละ คือสิ่งที่ฉันเจอมา คนแรกก็เล่าเสร็จปุ๊บ จบไป มาถึงคนที่สอง คนที่สองก็เล่าว่า เฮ้ยฉันน่ะก็เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆเหมือนกันนะ ครั้งหนึ่งฉันเคยไปล่ากวางในป่าเหมือนกัน แล้วเชื่อไหมว่าตอนที่ฉันเดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะ ฉันก็เห็นว่ามันมีกวางตัวหนึ่งอ่ะกำลังเดินอยู่ พอกวางตัวนั้นมันเดินอ่ะฉันเห็นกวางเดินฉันถอยห่างแล้วก็วิ่งขึ้นรถกลับบ้านเลย ไอ้เพื่อนก็เอ้า อะไรอ่ะกวางแค่กวางเดินเฉยๆเองแล้วทำไมต้องกลับบ้านด้วยอ่ะเฮ้ยเรื่องนี้ธรรมดามากเลยไม่เห็นจะมีอะไรลี้ลับตรงไหนเลย พวกแกยังไม่รู้อะไร ไอ้กวางที่ฉันเห็นน่ะ มันเดินก็จริงแต่ว่า มันเดินถอยหลังนะเว้ย ทุกคนก็ฮือฮาฮือฮากันใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยมันเดินถอยหลังเหรอเฮ้ยเออแปลกดีว่ะโอ้ก็หุยฮือฮากันในวงรอบกองไฟ มาถึงคนที่สาม คนที่สามก็เลยบอกว่า เฮ้ยครั้งหนึ่งอะตอนที่ฉันไปล่ากวางในป่าฉันก็เจอเหตุการณ์แปลกๆเหมือนกัน คือไอ้ตอนที่ฉันย่องเข้าไปใกล้ๆกวางตัวนั้นน่ะ พอไปถึงใกล้จะถึงตัวมันแล้วประมาณสักสิบเมตรอะ ฉันก็เอาปืนอะขึ้นมาส่องที่กวางตัวนั้น แล้วพอเห็นว่าได้จังหวะเหมาะฉันก็เลยเหนี่ยวไกปัง ใส่เข้าไปที่ตัวของกวาง และกวางตัวนั้นน่ะมันก็สะดุ้งเหมือนกับโดนยิงอ่ะ แต่มันก็ไม่หนีไป มันก็มองมาที่ฉันทีนึง แล้วมันก็ก้มลงไปกินอาหารต่อ แล้วหลังจากนั้นฉันก็ยิงไปอีกนัดหนึ่งปัง ไอ้กวางตัวนั้นก็เงยหน้ามามองฉันอีก แล้วมันก็ก้มลงไปกินอาหารเหมือนเดิม แล้วเชื่อไหมว่าทุกๆครั้งที่ฉันยิงมันอ่ะ มันก็แค่สะดุ้งแล้วก็มองหน้าฉันทุกครั้งเลย แล้วมันก็กินอาหารต่อไปจนฉันกระสุนหมดอ่ะ แล้วฉันก็เลยค่อยๆย่องออกมา แล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านไปเลย คนที่สามก็เล่ามาแบบนี้ มาถึงคนที่สี่ เป็นตัวของคนเล่าเองนั่นแหละที่กำลังจะเริ่มเล่าเป็นคนสุดท้ายละ คนที่สี่ก็เลยบอกว่า ฉันก็เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆเหมือนกัน แต่ว่าเหตุการณ์ที่ฉันเจออ่ะ มันคล้ายๆกับไอ้คนแรกนั่นแหละ ที่เห็นว่ามีกวางมายืนอยู่ข้างหลังเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะที่ฉันเจอคล้ายๆแบบนั้นเลย ไม่รู้ว่าเป็นที่เดียวกันหรือเปล่า เขาก็เล่าประมาณนี้เนาะ คนที่สี่จบปุ๊บ ทุกคนก็เลยหลังจากที่เล่าจบก็เลยหันมามองหน้าอีกคนหนึ่งเป็นคนที่ห้า เพื่อที่จะพูดเป็นนัยๆว่าให้คนที่ห้าเนี่ยเล่าได้แล้วกำลังรอฟังอยู่ แต่คนที่ห้าเนี่ยไม่ยอมเล่าสักที เขาก็มองสายตาไปเหมือนกดดันว่าเมื่อไหร่จะเล่าสักที คนที่ห้าก็ไม่เล่าสักทีหนึ่ง แล้วก็หยิบเบียร์เนี่ยขึ้นมากระดกอึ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 กจนเบียร์เนี่ยหมด แล้วก็เอากระป๋องเบียร์วางที่พื้นแล้วก็เหยียบแคลบ แล้วคนที่ห้าก็ค่อยๆยืนขึ้น แล้วก็ถือเก้าอี้ของตัวเองอะ เดินหายเข้าไปในป่าเลย แล้วทั้งสี่คนน่ะก็เลยก้มหน้าก้มตามองไปที่กองไฟอย่างเดียวโดยที่ไม่พูดอะไรเลย เพราะเขารู้ว่าทริปที่เขามารอบกองไฟครั้งนี้ เขามากันแค่สี่คน แล้วนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เขาอะเลิกตั้งแคมป์ไปเลย เรื่องประมาณนี้ครับผม